เอาละครับผมขอกราบสวัสดีดัดทุกคนกันด้วยนะครับโยผม SleekStylez นะครับผมในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกมอด จี ที เอ SAN รถแต่งนะครับผมไปรับชมนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคเมื่อกดติดตามแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวมอดกันเลยนะครับผมว่ามีกี่คันนะครับเริ่มแรกที่ skin นะครับผมเอ่อ skin ที่หนึ่งนะครับโอเค skin ที่สองนะครับที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบโอเคก็มีประมาณสิบตัวนะครับผมโอเคเนาะเรามารีวิวรถกันบ้างนะครับผมว่ามีรถอะไรบ้างนะครับโอเคอ่ะมาตรงนี้เลยนะครับผมอ่าคันแรกนะครับผมคันที่หนึ่งนะอาจจะไม่โหลดนิดนึงนะครับผมเพราะเน็ตมันเออคันที่สองนะครับคันที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบนะครับผมโอเคก็ยังมีอีกนะครับผมไม่รู้ตรงไหนละเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับไม่ใช่อ่านี่นะครับสิบเอ็ดนะครับผมนี่มีอีกนะครับอีกหนึ่งคันนะครับสิบสองคันนั่นเองนะครับโอเคอ่านี่นะครับผมนี่เป็นรถกระบะซิ่งนะครับผมครอบรั้วด้วยนะครับนี่เป็นไงโอเคนะครับผมก็เอามอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับผมเออเอาเป็นคันไหนดีวะคันนี้ก็ได้นะครับผมโอเคนะอ่ะเป็นรถบิ๊กไบค์จิ๋วนะครับนี่เป็นไง <laughs> โคตรเตี้ยรถนี้นะครับเชสเอาเรื่องมาดูเบิร์ดนะครับผมนี่เป็นไง <laughs> ขับโคตรแบบเหมือนไอ้นี่อะทุกคนเป็นไงอะเหมือนนั่งกลางอากาศแล้วรุนอะ <laughs> เออโอเคครับผมก็ประมาณนี้แรงอยู่นะเดี๋ยวนี่นะครับแรงอยู่เฟียวเฟียวนะครับนี่โคตรเฟียวเลย <laughs> เออโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับผมคันที่สองนะครับผมจะเป็นแนววิบากนะครับแบบเอาใจสายแบบปีนภูเขาอะนะครับผมนี่เฮ้ยเอาเรื่องว่ะทุกคนนี่นะครับแรงอยู่นะรถไต่ภูเขาอะเออนี่เป็นไงทุกคนเออหมอบหมอบหมอบแรงแรงโคตรแรงนะเออครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยนะครับคันที่สามนะครับผมเป็นรถจิ๋วอีกแล้วนะครับไงทุกคน <laughs> เออหมอบไม่ได้นะครับ นี่เป็นไงครับผมโอ้หมอบไม่ได้อะ หมอบแล้วมันจะยกขึ้นอย่างเดียวเลยทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยนะครับผม คันต่อไปจะเป็น เค อาร์ เนี่ยครับผมสีเขียวเนี่ยครับนี่เป็นไงทุกคนเสียงโคตรลั่นเลยนะครับผมโอเคนะครับนี่เบิร์นฟันดำเลย โอเคครับเดี๋ยวเราดูคันต่อไปเลยนะครับผม คันต่อไปเป็นอาเล่นะครับนี่เป็นไงนะครับผม เป็นสามล้อด้วยนะ
You, you're gonna break my heart. You're gonna tear it apart.
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับผม คันต่อไปจะเป็นวิบากสีส้มนะครับผม
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move.
เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยฮะ คันต่อไปนะจะเป็นสามล้อเนี่ยครับผมโอเคสวยนะครับเฟี้ยวๆดีนะครับ
Can make me. You, you can make me move.
เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ
So alive,
คันต่อไปก็จะเป็นรถกระบะนะครับผม
make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals Collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยครับผมอุ้ยสาย โอเคครับผมคันต่อไปก็จะเป็นรถกระบะแต่งนะครับผม คันสุดท้ายเลยนะครับ โอเคเนาะ นี่นะครับ เอาใจสายซิ่งนะ วัยรุ่นสร้างตัวอะไรประมาณนี้ล่ะอ่ะ โอเคนะครับผมใครอยากก็ใครอยากโหลดก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็จะทิ้งไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่โหลดไม่เป็นนะครับผมใต้คลิปมีสอนครับโอเคเนาะ หลายคนถามกันเยอะนะครับว่า พี่ทำไมลิงก์อยู่ไหน พี่ทำไมพี่ไม่แจกลิงก์พี่ ทำเหมือนไม่อยากแจกเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็ ไปสอนนะครับผม ใต้คลิปนะ สำหรับใครที่มาดูถึงตอนนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมไปสอนกันเลยนะครับผมว่าจะโหลดยังไงนะครับผมไปตอนนี้เราอยู่ในหน้าช่องผมเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคเนาะโอเคก็ให้ทุกคนเลือกคลิปไหนก็ได้นะครับผมเป็นคลิปหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาคลิปล่าสุดแล้วกันนะครับผมนะอ่ะก็มาตรงความคิดเห็นนะครับผมกดไปเลยนะครับบางคนอาจจะไม่เห็นนะครับว่าทำไมไม่กดมาตรงล่าสุดนะครับ
ผม
อ่าแล้วก็คนก็จะเห็นลิงก์เลยนะครับผมเพราะว่า YouTube เขาปรับใหม่นะครับการพวกลิงก์นะครับผมไม่รองรับลิงก์นะครับ โอเคนะครับ ก็ลิงก์นี้ก็จะเป็นตัวเกมเลยนะครับผมนี้นะเรากดไปเลยนะครับลิงก์แรกนะครับผมลิงก์ตัวเกม เอ พี เค บวก Data นะครับ อ่าแล้วมันก็จะพาคุณมาตรงหน้านี้เลยนะครับผม Subscribe on YouTube นะครับเรากดไปที่สีแดงนะครับ กดไปปุ๊บก็กดติดตามช่องผมแล้วครับ ถ้าไม่กดติดตามเนี่ย มันจะไม่ปลดล็อกลิงก์ให้นะครับผม โอเคนะแล้วเรากลับไปเลยนะครับ อ่ากลับมาด้านเดิมนะครับผม อ่า นี่มันก็จะขึ้นปุ่ม สีเขียวประมาณนี้เลยนะครับผมเรากด unlock link เลยนะครับ อ่า นี่นะครับผมก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดแล้วนะครับผม โอเคนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ลงไฟล์ไม่เป็นก็แนะนำให้ไปดูคลิปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะสอนไว้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย